วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของ จานตะแกรงดำนะครับจานซีแบนเนี่ยนะครับ ที่ถูกสัญญาณรบกวนลักษณะของการรบกวนก็คือมีอาการแบบ เป็นภาพขาดขาดหายหายชิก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 ภาพมามาหายหายนะครับเกิดกับจานตะแกรงดำ เกิดกับ แอล เอ็น บี รุ่นเก่านะครับ แต่ แอล เอ็น บี รุ่นใหม่ไม่เป็นแล้วนะครับจะไม่เป็นปัญหาเรื่องนี้นะครับแล้วก็บางที่ก็ไม่ได้มีปัญหา เกิดอะไรเกิดขึ้นครับ เทคโนโลยีมันก้าวหน้าออกไปการต้องการใช้ความถี่เนี่ยมันมากขึ้น ผมเปรียบเทียบให้เห็นนะผมออกต่างจังหวัดที่อยู่นอกๆเมืองหน่อยเนี่ย นะครับบ้านก็อยู่ห่างๆกัน หลักกิโลเป็นกิโลเลยหรือลักษณะหลายร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ปัญหาก็ไม่เกิดครับ แต่พอความเจริญเข้ามานะครับความต้องการใช้พื้นที่ก็มากขึ้น นะครับการปลูกบ้านเรือนต่างๆก็ใกล้ชิดกันชิดกันชิดกันมากขึ้น <laughs> บ้านข้างๆเปิดทีวี เสียงดังหน่อยก็ดังเล็ดลอดมารบกวนบ้านข้างๆได้แล้ว นะครับ มันคือความเจริญ เรื่องของความถี่เช็คเช่นเดียวกันครับ ในเมื่อก่อนเนี่ยความถี่ดาวเทียมเนี่ยที่เราใช้ก็ค่อนข้างจะโล่งโปร่งไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ แต่พอ มีความต้องการใช้ความถี่มากขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันให้ความสำคัญไปที่ ระบบ คลื่นอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี ตอนนี้มา ห้าจี นะครับ มาที่ ห้าจี แล้ว ความต้องการมันมากขึ้นมากขึ้นฉะนั้นความถี่ที่อยู่ในอากาศซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย ก็ต้องเอามาจัดสรรให้การใช้งานได้คุ้มค่าที่สุดหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการจัดสรรความถี่ก็คือกสทช.นะครับความถี่ที่เคยห่างๆกันอยู่ตอนนี้ถูกเบียดถูกจัดสรรใหม่ นะครับเพื่อการใช้งานที่ดีขึ้น อ่ะทีนี้ มาเรื่องของดาวเทียมของเราบ้าง นะครับดาวเทียมของเราเมื่อก่อนเนี่ย แอล เอ็น บี โดยปกติมันก็ใช้งานได้อยู่โดยปกตินะ แต่มาณปัจจุบันมีการใช้ความถี่มากขึ้น เปรียบเสมือนว่าบ้านเรือนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นเปิดทีวีเสียงดังก็เกิดการรบกวนเช็คเช่นเดียวกันครับ พอคลื่นความถี่ถูกใช้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นปัญหาก็เกิด นะครับคลื่นรบกวนก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็ แอล เอ็น บี หัวรับรุ่นเก่าเนี่ยหัวรับดาวเทียมรุ่นเก่าเนี่ยมันไม่ได้ทำระบบตัดคลื่นความถี่รบกวนเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้น จากอะไรแล้วก็อุปกรณ์รุ่นเก่ากับอุปกรณ์รุ่นใหม่มันมีการป้องกันการรบกวนกันอย่างไร จากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็น แอล เอ็น บี สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ที่ผ่านมาตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ก็จะรองรับความถี่ที่ สามพันสี่ร้อย ถึง สี่พันสองร้อย นะครับตัวเดิมนะความถี่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวต่อมาครับตัวที่สองครับตัวที่สองเนี่ยก็รองรับความถี่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย นะครับ ตัวที่สามครับตัวใหญ่สุด ตัวนี้ก็จะรองรับความถี่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เหมือนกันนะครับ มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นจากการรบกวนนะครับเนื่องจากว่าความถี่ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับความถี่เดิมๆเนี่ยมันห่างๆกันใช่ไหม แต่ความถี่ใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มใกล้กันมากขึ้นนะครับอย่างคลื่นความถี่จากโทรศัพท์มือถือเนี่ย ห้าจี เนี่ยมันก็กระเถิบเข้ามาใกล้ดาวเทียมมากขึ้นมากขึ้นนะครับฉะนั้นตัว แอล เอ็น บี ก็ต้องมีระบบป้องกันนะครับ สาเหตุที่มันเข้ามารบกวนได้ก็เนื่องจากว่ามันไม่มีระบบป้องกันนั่นเองนะครับเมื่อก่อนมันไม่มีสัญญาณรอบข้างไง นะครับมันไม่มีการรบกวนรอบข้างฉะนั้นเมื่อมีคลื่นมีการใช้คลื่นที่มากขึ้นการรบกวนก็ย่อมเกิดเปิดฝาให้ดูนะครับแต่ละรุ่นต่างกันอย่างไรครับจากภาพนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ภายในจะมีความต่างกันนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับ วงจร band pass filter นะครับ ตัวที่หนึ่งไม่มีนะครับตัวที่หนึ่งไม่มี ตัวที่สองมี ตรงนี้นะครับ ตัวที่สามมีตรงนี้นะครับนี่ก็คือในส่วนที่มันมีความต่างกันนะครับอ่ะอันต่อมาครับ ตัวที่มีฝาครอบชีนภายในนะครับจะมีแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ครับ นะครับนี่คือตัวที่มีฝาครอบชีนภายใน นะครับตัวที่สามครับ วงจรฟิลเตอร์ขาออกนะครับ ดูที่ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะไม่มีวงจร band pass filter ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวที่หนึ่งนะไม่มี ตัวที่สองจะเห็นว่ามีวงจรที่เป็นแถบสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีวงจร band pass filter กรองความถี่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ผ่านแล้วก็ส่งออกไปที่เครื่องรับดาวเทียมผ่านสาย อาร์ จี หก สำหรับอุปกรณ์ตัวที่สามตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าตัว แอล ที ซี ซี นะครับ มันก็คือตัว band pass filter ขาออกนะครับ ความถี่ที่ผ่านตัวมันได้ก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับตัวนี้จะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะครับว่าเป็น Ceramic Band Pass Filter นะครับตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูการทำงานของ แอล เอ็น บี รุ่นเก่ากับ แอล เอ็น บี รุ่นใหม่ นะครับที่ว่ามันมีการรบกวน กับ แอล เอ็น บี รุ่นใหม่ที่ป้องกันการรบกวนได้แล้วเนี่ยมันต่างกันอย่างไร นะครับตัวซ้ายมือสีฟ้าตัวเก่านะครับขวามือสีเทาตัวใหม่ อุปกรณ์ที่เอามานำเสนอเนี่ยนะครับเป็นของไทยแซททุกรุ่นนะครับ อ่ะดูตัวซ้ายมือก่อน ซ้ายมือเนี่ยรองรับความถี่ สามพันสี่ร้อย ถึง สี่พันสองร้อย แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ด้านขวามือเนี่ยรองรับความถี่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย อ่ะเรื่องของความถี่ก็ต่างกันแล้วนะครับเพราะความถี่ใหม่ที่ถูกกำหนดคือ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย นะครับ ดูการทำงานครับ จากสายอากาศ ถ้าเรามองในในกระบอกเนี่ยก็จะเห็นสายอากาศสองเส้นนะครับตั้งฉากกันอยู่ ต่อเข้ามาก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับระหว่างเวอร์กับฮอขยายสัญญาณ ระหว่างเวอร์กับฮอเนี่ยจะทำงาน ทีละซีกนะทีละซีกโดยมี ไอ ซี ตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุมเป็นตัวจ่ายไฟให้มันทำงานทีละซีกนะครับมันไม่ได้ทำงานพร้อมกันนะทำงานทีละซีกนะครับ แล้วก็มีวงจรร่วมกันนะครับ วงจรร่วมกันแล้วมาส่งมาต่อที่ทรานซิสเตอร์ตัวที่สองขยายสัญญาณให้มีความแรงมากขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาความถี่ตรงนี้ส่งต่อไปที่วงจรมิกเซอร์นะครับในส่วนของ oscillator ตัวนี้เนี่ย ก็จะผลิตความถี่ที่ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ mix กับสัญญาณที่รับได้มาความถี่ที่รับได้มาก็คือตรงนี้นะครับความถี่จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับเมื่อ mix ความถี่กันเรียบร้อยแล้วนะครับความถี่ตรงนี้ที่ mix กันได้เนี่ยขาออกเนี่ยนะครับ มันจะออกมาสองอย่างเลยนะครับ ในการ mix เนี่ยวงจร mix หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นวงจร intermod นะครับ ความถี่ที่ความถี่หลักที่ผลิตได้ตรงนี้นะครับจากเซรามิกตัวนี้นะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น ดี อาร์ โอ นะครับการผลิตแบบ ดี อาร์ โอ นะครับใช้วิธีการปรับด้วยอาจะเป็นน็อตเคสเหล็กด้านนอกนะครับเป็นตัวปรับตั้งค่าความถี่ตรงนี้นะครับ ความถี่หลักก็คือ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับความถี่ที่รับเข้ามาได้เนี่ยมันจะเข้ามาบวกและก็มาลบกับความถี่หลัก นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ Local Oscillator ห้าหนึ่งห้าศูนย์ รับเข้ามาที่เท่าไหร่เอาลองลบดูนะอย่างยกตัวอย่างเช่น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ลบด้วย สี่พันสองร้อย ก็จะเท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ลบด้วย สามพันสี่ร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฉะนั้นวงจรตัวนี้ output ที่ออกมาณจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ จะออกมาที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วความถี่ด้านบวกมีไหมก็มีมาด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ใช้มันความถี่ด้านบวกลองบวกดูนะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ บวกกับ สี่พันสองร้อย ก็จะตกมาที่ เก้าพันสามร้ ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน ห้าหนึ่งห้าศูนย์ บวกกับ สามพันสี่ร้อย ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่สูงมากไม่ใช้แน่นอน นะครับ และสัญญาณสูงแบบนี้เนี่ยปล่อยไปในสาย อาร์ ซี หก ไม่ได้แน่นอนนะครับ มันจะ loss นะครับ สัญญาณจะ loss โอเค คลื่นความถี่ที่ใช้งานตรงนี้ก็จะใช้เป็นความถี่ย่านความถี่ช่วงต่ำนะครับ คือ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผ่านนะครับ เข้ามาสู่ตัวทรานซิสเตอร์ตัวแรกขยายสัญญาณย่านความถี่ เขาเรียกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน L band แล้ว เขาเรียกเป็นย่าน L band ก็คือออกมาที่ความถี่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ผ่าน ขยายด้วยทรานซิสเตอร์ตัวแรกนะครับ แล้วก็ส่งต่อมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวที่สอง ให้เพิ่มความแรงเพียงพอ แล้วก็ส่งต่อไปที่ ไอ เอฟ out ส่งไปที่เครื่องรับดาวเทียมใช้งานได้ตามนี้นะครับ นี่คือการทำงานคร่าวๆของ ตัววงจรแบบ รุ่นเก่านะครับ สังเกตว่ารุ่นเก่าไม่มี band pass filter นะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรุ่นใหม่กันบ้างนะครับ รุ่นใหม่เปรียบเทียบกันนะครับ สำหรับ oscillator ที่เห็นมีความแตกต่างเลย รุ่นใหม่ใช้เป็นคริสตัลนะครับเป็น oscillator ฉะนั้นจะทำให้ชิ้นส่วนเนี่ย มันดูน้อยลงเลยนะครับ ดูเล็กลงเลยนะครับอ่ะดูการทำงานของวงจรนะครับ ด้านขวามือ นะครับ สิ่งที่แตกต่างของวงจรคือมีวงจร band pass filter นะครับอ่ะดูการทำงานก่อนนะครับ จากสายอากาศของ ฝั่ง ver แล้วก็ฝั่งฮอนะครับ ถูกจ่ายกระแสไฟให้ทำงานฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานนะครับ ไม่ได้ทำงานพร้อมกันนะครับ ด้วย ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ด้วย ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟระหว่าง ver กับฮอเลือก ver เลือกฮอนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์เป็นแบบเฟสนะครับ ขยายสัญญาณย่าน อาร์ เอฟ ความถี่สูง นะครับ ให้ลองสังเกตตรง ลายแผ่นปริ้นที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ นี่คือการดีไซน์ออกแบบให้คลื่นความถี่ที่ต้องการผ่านได้นะครับ ด้วยโปรแกรมแบบ Simulation นะครับ ให้เห็นว่าถ้าออกแบบลักษณะลายแผ่นปริ้นแบบนี้ มันจะกรองความถี่ที่เราต้องการได้นะครับสำหรับตรงนี้ก็คือให้มันกรองเอาความถี่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย ผ่านอ่าเสร็จแล้วก็มาสู่วงจรร่วมนะครับ มาสู่วงจรร่วมเรียบร้อยแล้วก็ส่งต่อมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวที่สองนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวที่สองก็จะขยายสัญญาณให้มีความแรงเพียงพอนะครับ แล้วก็ส่งต่อมายังวงจร band pass filter นี่คือความต่าง นะครับ ของตัวเก่าไม่มีตัวใหม่จะมีตัว band pass filter เข้ามานะครับ สำหรับในส่วนของ band pass filter นะครับ ถ้าเพื่อนช่างท่านใดที่ชอบแกะ ตัว แอล เอ็ม บี ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าวงจรตำแหน่งของ Band Pass Filter ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันเลย นะครับไม่เหมือนกันเลยทำไมถึงไม่เหมือนครับ เพราะ หลักการออกแบบเนี่ยใช้หลักการของการ Simulation นะครับ เมื่อใช้หลักการของการ Simulation มันขึ้นอยู่กับวิศวกรคนนั้นออกแบบอย่างไร นะครับการตัดการเจาะการเพิ่ม นะครับ มันอยู่ที่วิธีคิดของวิศวกรคนนั้นๆเลยว่า เอ๊ะจะตัดออกจะเพิ่มดีหรือจะยังไงให้เกิดการ resonance ความถี่ที่ต้องการให้มันผ่านอย่าง band pass filter ก็คือ กรองเอาความถี่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย ผ่านให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ความถี่ที่ไม่ต้องการน่ะให้มันกดฉะนั้นการออกแบบวงจร band pass filter วิศวกรคนไหนเป็นคนออกแบบก็ต่างคนต่างออกแบบไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเมื่อกรองเรียบร้อยแล้วสัญญาณขาออกนะครับก็จะออกมาที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย อยู่นะครับณจุดตรงนี้นะยังเป็น สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย อยู่นะครับ แล้วก็ส่งต่อมายัง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นวงจร mix นะครับหรือเป็นวงจร intermod นะครับความถี่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ที่อยู่ภายใน ไอ ซี ตัวนี้นะครับผสมกับสัญญาณ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ได้สัญญาณขา output ออกมานะครับที่ขา output ออกมา สำหรับสัญญาณขา output ที่ออกมาจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับจะออกมาที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ผ่านนะครับผ่านเท่านั้นนะครับ พอผ่านตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าจะมีผ่าน C จำเชื่อมมาแล้วก็จะมี วงจรตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น band pass ช่วง low นะครับก็คือ band pass filter กรองเอาความถี่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ผ่านนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะเนี่ยเป็นเป็น ช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเป็นการดีไซน์เป็นการออกแบบ ลักษณะของการกรองความถี่ให้ความถี่ที่ต้องการผ่านเท่านั้นนะครับก็จะมีการกรองหลายชั้นเลยในขณะที่ตัวเก่าไม่มีแต่ตัวใหม่เนี่ยก็จะมีการกรองแบบนี้นะครับ แอล เอ็ม บี รุ่นนี้นะครับสามารถกด ความถี่การรบกวนได้ประมาณ สามสิบถึง สามสิบห้า ดี บี แอล เอ็ม บี รุ่นนี้นะตัวเล็กเนี่ยนะครับก็กดได้ประมาณนี้เลย นะครับนี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงแก้ปัญหาการรบกวนได้นะครับตัวเก่านะครับ ไม่มีวงจรกดความถี่ด้านข้างลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวใหม่เนี่ยจะมีวงจรที่ป้องกันความถี่ด้านข้างเนี่ยคือกดความถี่ด้านข้างลงได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันมีความแตกต่างกันระหว่าง แอล เอ็ม บี รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ทำไมรุ่นใหม่ถึงป้องกันได้ก็คือมันมีวงจรดักความถี่ตัวนี้ข้างในอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อ่ะมาดู ตัว แอล เอ็น บี ตัวใหญ่กันบ้างนะครับ ตัวรุ่นโปรของ ไทยแซท นะครับว่ามันมีความต่างกันอย่างไรกับ แอล เอ็น บี รุ่น การ รุ่นเล็กนะ สำหรับ แอล เอ็น บี ตัวเล็กเนี่ยจะกด เขาเรียกว่าป้องกันการรบกวนได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ดี บี นะครับแต่พอมาที่ตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันจะป้องกันการรบกวนได้มากถึง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ดี บี ความต่างอันแรกเลยนะครับที่มองเห็นเลยนะครับความต่างก็คือเรื่องของ ตัวชีนนะครับก็คือตัวเคสที่อยู่ภายในเนี่ยมันจะมีอลูมิเนียมหล่อ ชีนป้องกันการรบกวนจากสัญญาณภายนอกได้อีกนะครับป้องกันได้อีกนะครับเอามาดูการทำงานของ ตัวอุปกรณ์กันนะครับมาดูการทำงานของอุปกรณ์กันนะครับ จาก สายอากาศของ ในกระบอกนะครับทั้งเวอร์และฮอนะครับ มันจะทำงานทีละข้างเหมือนกันกับหัวรับตัวอื่นนะครับ ตัวนี้จะขยายสามชั้นนะขยายสามชั้นทำไมถึงขยายถึงสามชั้นล่ะ สาเหตุก็เพราะว่ามันมีการกรองเยอะเมื่อมีการกรองเยอะก็จำเป็นต้องขยาย เยอะด้วยนะครับเพื่อชดเชยสิ่งที่กรองออกไปนะครับและเมื่อขยายเยอะ การกินกระแสก็ต้องเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แอล บี ตัวนี้ก็จะกินกระแส มากขึ้นกว่าตัวเล็กนะครับดูการดูการทำงานนะ จากสายอากาศต่อเข้ามาที่ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวแรกนะครับก็เป็นแบบเดียวกันคือเป็นชนิดแบบเฟสขยาย อาร์ เอฟ ย่านความถี่สูงนะครับ แล้วก็ส่งต่อมาตัวที่สองระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยส่งต่อกันเนี่ยก็จะมีวงจร low pass แล้วก็ high pass filter low pass ก็คือตัดความถี่ก่อน สามพันเจ็ดร้อย ออก ส่วน high pass ก็ตัดความถี่หลังจาก สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ออกนะครับตัดออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในวงจร นะครับส่งมาอย่างตัวที่สอง นะครับแล้วก็ส่งมาอย่างตัวที่สามก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ทีนี้ เราก็จะมองเห็นเอ๊ะไอชิ้นดำๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับที่อยู่ระหว่างทรานซิสเตอร์สองตัวเนี่ยมันคืออะไร ตรงนี้ก็คือยางซิลิโคนที่มีส่วนผสม นะครับช่วยกั้นคลื่นความถี่ไม่ให้มันสะท้อนภายใน ตัวเคสที่ครอบนะครับเขาก็จะแปะตัวซิลิโคนตัวนี้ กันการสะท้อนของคลื่น นะครับในบางจุดที่มีความจำเป็นจะต้องแปะเอาไว้นะครับ ขยายชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วก็มีการกรองหนึ่ง สอง สามตามมาเลยนะครับแล้วก็ส่งต่อมายังวงจร Band Pass Filter เห็นไหมครับ Band Pass Filter ตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น โรงงานผลิตโรงงานเดียวกันเนี่ย นะครับแต่ดีไซน์คนละดีไซน์กันเลยนะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ในคนละอย่างกันเลยเนี่ยตัวเล็กเป็นแบบนี้ นะครับตัวใหญ่เป็นแบบนี้คนละดีไซน์กันเลยเอาแล้วทำไมไม่ทำให้เหมือนกันล่ะ ก็แล้วแต่วิศวกรการออกแบบ แล้วแต่จำนวนชั้นในการดีไซน์ในการออกแบบ ให้มันกรองได้มากกรองได้น้อยกว่ากัน แล้วแต่นะครับ สัญญาณทั้งหมดก็จะส่งออกมารอที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้คือขยายสัญญาณย่านความถี่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ผ่าน band pass filter กรองความถี่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ผ่านเท่านั้น แล้วก็มารอที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกวงจรหนึ่งครับ วงจร oscillator หลักนะครับสำหรับตัวใหญ่ตัวนี้ใช้ oscillator หลักแบบ ดี อาร์ โอ หรือเป็นแบบเซรามิกนะครับ ปรับความถี่ด้วยตัวน็อตเคสเหล็กนะครับ ปรับตั้งความถี่ที่น็อตตัวนั้นนะครับ สัญญาณที่ได้ก็จะส่งออกมาที่ขาตรงนี้นะครับจำต่อตรงนี้แล้วก็มาร่วมสัญญาณกันที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นวงจร mix นะครับ เป็นวงจร mix ความถี่ระหว่างความถี่ที่รับได้ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย กับความถี่หลักก็คือ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ วงจรตรงนี้เรียกว่าเป็นวงจร mix หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเป็นวงจร intermod นะครับ เป็นการ intermod ในภาคขยายนะครับ สัญญาณ สอง ตัวนี้มารวมกันก็เกิดเป็นได้ทั้งความถี่ทั้งบวกและก็ลบเหมือนกันอย่างที่บอกไว้นะครับ ความถี่บวก ห้าหนึ่งห้าศูนย์ บวกกับ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เอามาบวกกันแล้วแต่ท่านบวกลองดูนะครับ แล้วก็ส่วนลบล่ะก็คือ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ลบกับ สามพันเจ็ดร้อย จนถึง สี่พันสองร้อย นะครับ คลื่นความถี่ที่ออกมาตรงนี้ก็ขยายสัญญาณให้มีความแรงที่เพียงพอเพิ่มเติมด้วยทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งต่อมายังตัว แอล ที ซี ซี สำหรับตัว แอล ที ซี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเต็มว่า Low Temperature Coverage Ceramic นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับในการผลิตตัวฟิลเตอร์ ถ้าภาษาช่างพวกเราพวกเราเนี่ยจะเรียกว่าเป็น ceramic filter ก็พูดได้นะครับ แต่สำหรับ แอล ที ซี ซี ตัวนี้เนี่ยมันจะผลิตแบบในเชิงชั้นแบบความละเอียดสูงนะครับ ซ้อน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 เข้าไปสามารถซ้อนได้เยอะนะครับ แล้วก็กรองความถี่ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับวงจรตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ความถี่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ผ่านตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ส่งต่อไปยัง ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ที่ใช้อยู่ใน Multi Switch นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี Multi แบบ สองคูณสอง นะครับสำหรับตัวนี้สามารถที่จะเติมวงจรแล้วก็ใช้เป็น แอล บี แบบ Twin ก็ทำได้เลยนะครับ เป็นวงจรเดียวกัน แล้วก็ส่งต่อไปยังวงจร ไอ เอฟ เอ็ม นะครับขยายสัญญาณในช่วงความถี่ L band ช่วงนี้ก็จะเรียกว่าความถี่ L band แล้วนะครับ เพิ่มความแรงสัญญาณให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ส่งไปยัง เครื่องรับดาวเทียมผ่านที่ขั้วต่อสาย ครับนี่ก็คือหลักการทำงานของตัว แอล เอ็น บี รุ่น Pro ของ ไทยแซท นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ กดการรบกวนได้ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ดี บี เลยนะครับ น่าจะได้ข้อมูลกันไปพอสมควรนะครับว่า แอล เอ็น บี รุ่นเก่าทำไมถึงถูกรบกวนณเวลานี้ นะครับ แล้วก็ แอล เอ็น บี รุ่นใหม่ทำไมถึงกันกวนได้ นะครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือกใช้กันอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่กดการรบกวนได้ สามสิบถึงสามสิบห้า ดี บี ตัวเล็กนะ กับรุ่น แบบโปรนะครับ กดได้ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ดี บี เลือกใช้ตามความเหมาะสม หรือ สอบถามลูกค้าก่อนที่จะมีการเปลี่ยนก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้กดได้เท่านี้ ตัวนี้กดได้เท่านี้ ราคาก็ต่างกัน ผมเชื่อว่าลูกค้าอยากได้ของที่ดีที่สุด นะครับในการใช้งาน แล้วก็ ตัดปัญหาของเพื่อนช่างไป ได้เยอะอยู่พอสมควร นะครับสำหรับเทปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ